แล้วครับ ธันวาที่เต็มเจ็ดสิบแล้วครับ
ธันวานี่เต็มเจ็ดสิบเหรอ
ครับเจ็ดสิบครับ แต่ดูท่านไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกท่านอิ่มบุญ ครับหน้าท่านสดใส
ก็ได้ข่าวทีแรกได้ข่าวว่าท่านไม่ค่อยสบายมันไม่ใช่ใช่ว่าสบาย
ครับเมื่อหลายปีก่อนประสบอุบัติเหตุกลับจากบ้านเด็กกำพร้ารถรถตัดหน้า
เหรอเออได้ข่าวอยู่
ตอนนี้ ตอนนี้ท่านก็ดามเหล็กอยู่รู้สึกแถวสะโพกบักขวาครับ
เหรอ
แต่ถ้าบิณฑบาตมากๆลูกศิษย์ลูกหาก็จะมีวีลแชร์คอย standby ท่านนั่งถ้าเดินมากๆจะเมื่อยขาปวดขาครับ
เออเคยเห็นอยู่ว่าเวลาท่านไปกรุงเทพแล้วก็ไปทำบุญให้ท่านอืม
ครับ นี่
ไหวไหมนี่
ไหวครับ
ลงเข็นค่ะ
ท่าน
<laughs>
ว่าท่านจะอยู่วันอาทิตย์วันเดียวรับญาติโยม
ใช่ส่วนมากจะไป
ครับจันทร์ถึงเสาร์กิจนิมนต์เยอะครับ
อืม
โอ้ยวันนั้นกันขึ้นไปนั้นไปถึงทุกแขกเลยตรงนู้นเลยนะ
<laughs> ทุกทีพาแม่เดินขึ้นมา
วิหารนี้ท่านลงออกแบบเองนะครับเนี่ย
<laughs> อ๋อ
สร้างหลายสิบปีแล้วครับใช้งบประมาณเยอะครับ ก็เนี่ยพี่ป้าน้านาอาน้องๆที่มาทำบุญนี่ก็เงินส่วนหนึ่งก็ได้มีส่วนร่วมสร้างวิหารกับหลวงพ่อเหมือนกันนะครับ
ได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อ
ครับผม เดี๋ยวผมพาขึ้นด้านหลังดีกว่าครับผม
ครับผม
จะได้เดินง่ายๆถึงจะไม่มีเอ่อมันชันสูงเดินลำบาก
ครับ
ตอนนี้เห็นว่างบประมาณร้อยกว่าล้านเข้าไปแล้ว
อืม
ครับส่วนหนึ่งท่านก็ต้องมาดูแลผู้ป่วยเป็นหลักอยู่แล้ว
ดูแลผู้ป่วยแล้วมาสร้างอยู่โอ้โห
ครับ คุณแม่ก็ได้มีส่วนร่วมสร้างกับหลวงพ่อเหมือนกันเงินที่ทำบุญเนี่ยเนี่ยมันก็ต้องมาสร้างวิหารเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ส่วนร่วมสร้างกับท่านเหมือนกัน เชิญเลยครับผมเดี๋ยวคอยอยู่นี่นะครับผม
ครับ ครับผม
ขอบคุณจ้า
องค์พระประธานชื่อองค์พระพุทธไภสัชครับ
สาธุค่ะ
ครับผม ตรงนี้ก็เบิกเนตรเรียบร้อยเข้าไปกราบนมัสการได้เลยครับเปิดประตูให้หน่อยธวัชชัย
ขอบคุณค่ะ
ครับโทรศัพท์ไว้ด้าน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 ในนู้นก็ได้ครับตรงนู้นก็ได้ครับผมครับ
ด้านหลัง
ศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับขอพรได้
ครับ
ท่านเป็นพระปางเกี่ยวกับด้านการแพทย์แล้วก็โชคลาภประมาณนั้นใครเจ็บไข้ได้ป่วยที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ